เวลาที่มีคนมาบอกว่าให้โพสต์คลิปตอนแปดโมงเช้าสิ โพสต์ตอนเที่ยงสิ โพสต์ตอนสี่โมงเย็นสิ อย่าเพิ่งไปเชื่อนะคะเพื่อนๆ เราต้องวิเคราะห์จากข้อมูลที่แท้จริงของฐานแฟนคลับของเราก่อนนะคะ แล้ววิเคราะห์ยังไงล่ะ มาดูกันเลย เริ่มที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะคะ แล้วก็ไปที่เมนูสามขีดนี้ตรงนี้นะคะ และไปที่เครื่องมือผู้สร้างค่ะ และไปต่อกันที่การวิเคราะห์นะคะ รอสักครู่นะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ มันจะมีเมนูด้านบนเนาะ ไปแตะที่ผู้ติดตามนะคะ อันนี้เป็นข้อมูลของผู้ติดตามของเรานั่นเองนะ เราต้องมาดูตรงนี้ค่ะ กิจกรรมของผู้ติดตามว่าแฟนคลับของเราเนี่ยเขามีพฤติกรรมชอบเล่น TikTok ในเวลาไหนนะคะ นี่คือเวลาที่เขาดูคลิปเนาะ เริ่มตั้งแต่เนี่ย อันนี้คือตอนเช้านะคะ เจ็ดโมงถึง สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสามนะคะ แล้วก็หนึ่งทุ่มจนถึงห้าทุ่มเนี่ยค่ะ ตามกราฟนี้นะคะ ก็คือผู้ติดตามจะชอบเล่นช่วงเวลาประมาณ สองถึงสาม ทุ่มนั่นเองนะคะอ่ารู้ข้อมูลดังนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆก็จะทราบแล้วนะคะ ว่าควรจะโพสต์คลิปเวลาเท่าเวลาไหนดีนะคะ และถ้าหากคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดใจคอมเมนต์และแชร์ไปให้เพื่อนที่เขายังไม่รู้ได้รู้ด้วยนะคะ